สวัสดีค่ะนักศึกษาทุกคน วันนี้เราเจอกันในรายวิชาการบัญชีเดี่ยวและการกระทบยอดนะคะ ซึ่งนักศึกษาที่เรียนในรายวิชานี้ ก็คือนักศึกษาระดับ ปวช 2 ปวช 3 สาขาการบัญชีค่ะ เราจะเจอกันใน บล็อกปีของภาคเรียนที่ 1/2564 นะคะ ซึ่งระบบบัญชีเดี่ยวนี้ก่อนที่นักศึกษาจะเข้าสู่บทเรียน เราจะมาดูสาระการเรียนรู้ค่ะว่าเราเรียนวันนี้เราได้อะไรบ้าง เราจะทราบความหมายของระบบบัญชีเดี่ยว และเราก็จะทราบว่ามีสมุดบัญชีอันไหนบ้างที่ใช้บันทึกระบบบัญชีเดี่ยว ทราบการคำนวณกำไรขาดทุนตามระบบบัญชีเดี่ยว ทราบข้อบกพร่องของระบบบัญชีเดี่ยว และเราสามารถมาดูว่าถ้าเราจะเปลี่ยนจากระบบบัญชีเดี่ยวเป็นระบบบัญชีคู่ เรามีวิธีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรค่ะ ทีนี้ เรามาดูความหมายของระบบบัญชีเดี่ยวนะคะ ก็คือปกติเวลาที่เราบันทึกบัญชีตามกิจการทั่วไป เราจะบันทึกหลักการตามหลักการบัญชีคู่ หลักการบัญชีคู่ก็คือการบันทึกรายการค้าทางด้านเดบิตและด้านเครดิต ยอดจะต้องเท่ากันเสมอ นั่นคือหลักการบัญชีทั่วไปนะคะ แต่ความหมายของระบบบัญชีเดี่ยวก็คือ ระบบบัญชีที่กิจการบันทึกบัญชีไม่สมบูรณ์ ตามหลักการบัญชีคู่ บางรายการอาจจะบันทึกทางด้านเดียว คือทางด้านเดบิต หรือบางรายการอาจจะบันทึกทางด้านเครดิตเพียงด้านเดียว นะคะ หรือบางครั้งก็อาจจะบันทึกทั้งเดบิตและเครดิตนะคะ หรือบางครั้งก็ไม่มีการบันทึกบัญชีเลย แต่จะใช้วิธีการบันทึกความทรงจำแทน ซึ่งการบันทึกบัญชีตามหลักการบัญชีคู่นั้น เราไม่สามารถจัดทำงบทดลองได้ ซึ่งงบทดลองก็คืองบที่พิสูจน์ความถูกต้องของการบันทึกบัญชีตามหลักการบัญชีคู่ และเราก็ไม่สามารถจัดทำงบการเงินได้ ซึ่งกิจการที่บันทึกบัญชีตามหลักการบัญชีเดี่ยวนี้ จะเป็นกิจการร้านขายของชำ กิจการเจ้าของคนเดียว กิจการที่อยู่ตามบ้านตามตรอกตามซอยนะคะ หรืออาจจะเป็นกิจการขนาดเล็กก็ได้นะคะ ทีนี้สมมติว่าถ้าเราเป็นกิจการที่บันทึกบัญชีตามหลักการบัญชีเดี่ยวนั้น ซึ่งกิจการบัญชีเดี่ยว ระบบบัญชีเดี่ยวส่วนมากก็จะเป็นกิจการเจ้าของคนเดียว ควบคุมและบริหารงานได้โดยเจ้าของคนเดียว มีรายการค้าไม่มาก จะบันทึกเฉพาะรายการค้าที่จำเป็นเท่านั้น ไม่ได้บันทึกบัญชีตามหลักการบัญชีคู่ สมุดบัญชีที่กิจการที่ใช้ระบบบัญชีเดี่ยวที่เขามีอันแรกนะคะก็คือเขาจะต้องมีสมุดเงินสด สมุดเงินสดนี้ใช้บันทึกรายการรับรายการจ่ายเงิน เพื่อจะช่วยให้เจ้าของกิจการทราบว่ากิจการมีรายรับรายจ่ายอะไรบ้าง เป็นจำนวนเงินเท่าใด และมียอดคงเหลือเท่าใด และนอกจากนั้นเขาอาจจะมีบัญชีแยกประเภท ซึ่งบัญชีแยกประเภทนี้ไม่ครบทุกบัญชี จะไม่มีการบันทึกแยกประเภทรายได้และค่าใช้จ่าย แต่จะมีการบันทึกแยกประเภทย่อย ซึ่งบัญชีที่เขาใช้แยกประเภทย่อยก็คือ แยกประเภทย่อยลูกหนี้การค้า ในสมุดบัญชีแยกประเภทของเขาจะแสดงว่ามียอดลูกหนี้การค้าเท่าไหร่ เมื่อกิจการขายสินค้าเป็นเงินเชื่อ ก็จะบันทึกบัญชีลูกหนี้ไว้ เมื่อชำระเงินก็จะบันทึกว่าเขาได้รับเงินทางด้านเดบิต และเมื่อลูกหนี้บันทึกทางด้านเครดิตก็จะสามารถทำให้เราทราบยอดลูกหนี้การค้าคงเหลือได้ หรือบางครั้งเขาอาจจะมีบัญชีแยกประเภทเจ้าหนี้การค้า ซึ่งจะแสดงว่ากิจการมีเจ้าหนี้กับที่ใด ในกรณีที่เราซื้อขายสินค้าเป็นเงินเชื่อ เขาก็จะบันทึกรายการแยกว่ากิจการเป็นเจ้าหนี้ใครด้านไหนแค่นั้นเองนะคะ หรือบางครั้งเขาก็จะมีสมุดรายวันทั่วไป สมุดรายวันทั่วไปของเขาไม่ใช่สมุดรายการที่เป็นเงินสด แต่เขาจะบันทึกว่าเขาขายสินค้าเป็นเงินเชื่อ หรือซื้อสินค้าเป็นเงินเชื่อ หรือบางครั้งอาจจะจ่ายภาษี หรือบางครั้งก็แค่บันทึกความทรงจำแค่นั้นเองนะคะ หรือบางครั้งก็อาจจะจดบันทึกทุนหรือถอนใช้ส่วนตัว เพื่อที่จะให้ทราบข้อมูลว่ากิจการมีสินทรัพย์มีข้อมูลของอะไรต่างๆแค่ไหนนะคะ ทีนี้ในกรณีที่เราบันทึกบัญชีตามระบบบัญชีคู่ ระบบบัญชีเดี่ยวและระบบบัญชีคู่ เราจะมาดูวิธีการคำนวณกำไรขาดทุนตามระบบบัญชีเดี่ยวค่ะ ระบบบัญชีเดี่ยว กิจการไม่ได้บันทึกรายได้และค่าใช้จ่ายตามหลักการบัญชีคู่ ดังนั้นจึงไม่สามารถหากำไรขาดทุนโดยการจัดทำงบกำไรขาดทุนได้ แต่เราสามารถคำนวณหาผลกำไรขาดทุนได้ โดยการเปรียบเทียบค่ะ เขาเปรียบเทียบอะไรบ้าง เขาเปรียบเทียบทุนต้นงวดและทุนปลายงวด ซึ่งหากกิจการมีผลกำไรจะทำให้ทุนเพิ่ม และถ้าหากกิจการมีผลขาดทุนจะทำให้ทุนลดลง โดยจะต้องพิจารณาในระหว่างงวดว่าทุนมีการเปลี่ยนแปลงเพิ่มขึ้นหรือลดลงเนื่องจากอะไร ก็ยกตัวอย่างนะคะ อย่างเช่น ทุนเพิ่มขึ้นจากการลงทุนเพิ่ม ก็อาจจะทำให้กิจการนั้นมีกำไรสุทธิ หรือทุนลดลงจากการถอนทุน หรือถอนใช้ส่วนตัว ก็จะทำให้กิจการนั้นมีขาดทุนสุทธินะคะ นี่คือการเปรียบเทียบทุนนะคะ ซึ่งการเปรียบเทียบนี้จะทำให้กิจการที่บันทึกบัญชีตามระบบบัญชีเดี่ยว ทราบว่ากิจการของตัวเองมีกำไรหรือขาดทุนเป็นจำนวนเงินเท่าใดนะคะ ทีนี้เรามาดูแผนผังตัวนี้นะคะ ซึ่งเป็นบัญชีแยกประเภท เป็นบัญชีทุนที่แสดงการเพิ่มขึ้นหรือลดลงในบัญชีแยกประเภทนะคะ เขาก็ยกตัวอย่างให้เราดูว่าเป็นบัญชีทุนของนายดีนะคะ บัญชีทุนเป็นบัญชีที่มียอดคงเหลือหรือยอดดุลทางด้านเครดิตนะคะ ก็คือยอดยกมา ลงทุนเพิ่มหรือกำไรสุทธิจะอยู่ทางด้านเครดิต หรือทางด้านขวามือของนักศึกษา ส่วนการถอนใช้ส่วนตัวหรือการถอนทุนพวกนี้จะอยู่ทางด้านเดบิตก็คือทุนลดลงนะคะ อย่างเช่น บัญชีทุนแยกประเภทของนายดีข้อนี้นะคะ เขาก็ยกตัวอย่างให้เราดูว่ามันจะอยู่ด้านไหนอย่างไรนะคะ ทีนี้เรามาดูกันค่ะว่าสูตรในการคำนวณหากำไรขาดทุนโดยการเปรียบเทียบทุน ระหว่างทุนต้นงวดและทุนปลายงวดมีสูตรว่าอย่างไรนะคะ อันนี้ก็คือสูตรที่นักศึกษาต้องจำให้ได้ ทุนวันที่ 31 ธันวาคมก็คือทุนณวันปลายงวดนะคะ มีจำนวนเงินเท่าไหร่นะคะ ในกรณีที่มีถอนใช้ส่วนตัวหรือถอนทุนให้นำไปบวกเข้านะคะ เราก็รวมยอด แล้วก็หักทุนณวันที่ 1 มกราคม แล้วก็ ทุนที่เราลงทุนเพิ่ม เราก็จะทำให้เราทราบว่ากิจการนี้มีกำไรหรือขาดทุนเป็นจำนวนเงินเท่าใดนะคะ สูตรตัวนี้นักศึกษาจำเองนะคะ ต้องจำให้ได้ ทีนี้หลังจากที่เราทราบสูตรการคำนวณหากำไรขาดทุนประจำปีแล้ว นักศึกษามาดูตัวอย่างค่ะ ตัวอย่างที่ 1 ร้านแก้วมีทุนต้นปีหรือทุนต้นงวด อยู่ที่ 10,000 บาท ระหว่างปีเขาลงทุนเพิ่มไป 5,000 แล้วเขาก็มีทุนปลายปีอยู่ที่ 23,000 บาท คำสั่งก็คือให้คำนวณหากำไรหรือขาดทุนสุทธิประจำปีนะคะ นักศึกษาก็แทนค่าลงไปในสูตรเลยค่ะ ทุนปลายปีที่โจทย์บอกมาก็คือ 23,000 บาท หักด้วยทุนต้นปี 10,000 ลงทุนเพิ่มอีก 5,000 เอา2ยอดนี้รวมกันได้ที่ 15,000 เพราะฉะนั้นทุนปลายปีของเขาก็คือที่จดให้มา 23,000 แล้วก็หักระหว่างปี 15,000 สรุปข้อนี้ก็คือกิจการมีกำไรอยู่ที่ 8,000 นะคะ อันนี้คือในกรณีที่มีกำไร ทีนี้มาดูตัวอย่างที่2เป็นกรณีขาดทุนค่ะ เขามีทุนร้านเงิน มีทุนณวันต้นงวดหรือทุนต้นปีอยู่ที่ 12,000 บาท ระหว่างปีเขาถอนใช้ส่วนตัวไป 2,000 แล้วก็มีทุนณวันสิ้นปีก็คือวันที่ 31 ธันวาคมอยู่ที่ 8,000 นักศึกษาก็มาแทนค่าลงในสูตรเลยค่ะ คำนวณหากำไรหรือขาดทุนสุทธิประจำปี ทุนต้นปีก็คือทุนณวันที่ 31 ธันวาคม โจทย์บอกมาอยู่ที่ 8,000 บวกถอนใช้ส่วนตัว 2,000 ยอดรวมกันได้ 10,000 หักทุนวันที่ 1 มกราคม 12,000 แสดงว่าโจทย์ข้อนี้เขาขาดทุนสุทธิอยู่ที่ 2,000 นะคะ แล้วก็ตัวอย่างที่ 3 ค่ะ ซึ่งตัวอย่างข้อนี้มีกำไรค่ะ เรามาดูว่าร้านทองมีทุนณวันที่ 1 มกราคม 25x1 อยู่ที่ 20,000 บาท เขามีลงทุนเพิ่มระหว่างปีอยู่ที่ 10,000 มีถอนใช้ส่วนตัวอยู่ที่ 4,000 แล้วก็มีถอนทุนออกไป 6,000 ทุนณวันปลายปีก็คือวันที่ 31 ธันวาคม มีอยู่ที่ 25,000 บาท เขาให้ยอดมาแล้วนักศึกษาก็คำนวณค่ะ ทุนปลายปีที่โจทย์บอกมา บวกถอนใช้ส่วนตัว บวกถอนทุน เอา2ยอดนี้รวมกันได้ 10,000 เอา 10,000 บวกกันกับทุนปลายปีรวมกันได้ 35,000 หักด้วยทุนต้นปีก็คือวันที่ 1 มกราคม แล้วก็ลงทุนเพิ่ม เอา2ยอดนี้รวมกันได้ 30,000 หักด้วยยอดรวมข้างบนนะคะ สรุปแล้วข้อนี้กิจการก็มีกำไรอยู่ที่ 5,000 บาทค่ะ นี่คือหลักการคำนวณหากำไรสุทธิระหว่างปี ในกรณีที่เราบันทึกบัญชีตามระบบบัญชีเดี่ยวนะคะ แต่ทีนี้เรามาดูกันค่ะว่า ถ้ากิจการนี้เขาต้องการเปลี่ยนการบันทึกบัญชี จากระบบบัญชีเดี่ยวเป็นระบบบัญชีคู่ เขาจะต้องทำอะไรบ้างนะคะ ซึ่งกิจการที่ต้องการเปลี่ยนการบันทึกบัญชีจากระบบบัญชีเดี่ยวเป็นบัญชีคู่นั้น เขาจะต้องบันทึกบัญชีให้สมบูรณ์ค่ะ เป็นไปตามหลักการบัญชีที่รับรองโดยทั่วไป ซึ่งหลักการบัญชีที่รับรองโดยทั่วไปก็มีขั้นตอนดังนี้ ขั้นตอนที่1นะคะ กิจการนั้นจะต้องกำหนดวันเริ่มต้นงวดบัญชี ซึ่งปกติวันเริ่มต้นงวดบัญชีตามหลักการบัญชีคู่ ก็คือวันที่ 1 มกราคมค่ะ หลังจากที่กำหนดวันต้นงวดบัญชีแล้ว กิจการนั้นจะต้องจัดทำผังบัญชี ซึ่งการจัดทำผังบัญชี ข้อมูลต่างๆต้องสอดคล้องกับธุรกิจของเขานะคะ แล้วขั้นตอนต่อมาก็คือ เขาจะต้องบันทึกรายการค้าในสมุดรายวันทั่วไปค่ะ ซึ่งในสมุดรายวันทั่วไปนั้น ก็จะประกอบไปด้วยบัญชีสินทรัพย์ หนี้สิน แล้วก็ส่วนของเจ้าของนะคะ หลังจากนั้นเขาจะต้องผ่านรายการไปจากสมุดรายวันทั่วไป ไปยังบัญชีแยกประเภทค่ะ ก็คือขั้นตอนที่ 4 นะคะ หลังจากนั้นพอเขาทำครบทุกขั้นตอนแล้ว เราจะมาดูกันค่ะว่า การจัดทำผังบัญชีตามวงจรบัญชีนั้นมีขั้นตอนดังนี้ ก็คือบันทึกรายการค้าที่เกิดขึ้นในสมุดรายการขั้นต้น ซึ่งสมุดรายการขั้นต้นมีหลายเล่มนะคะ ก็คือเราสามารถเลือกได้ว่าเราจะเลือกเอาแบบไหนนะคะ แล้วก็ผ่านรายการไปบัญชีแยกประเภททั่วไป เอายอดคงเหลือในบัญชีแยกประเภททั่วไปมาทำงบทดลอง แล้วก็ปรับรายการ บันทึกรายการปรับปรุงนะคะ ให้ถูกต้อง แล้วก็ทำงบทดลองหลังรายการปรับปรุง หรืออาจจัดทำกระดาษทำการนะคะ แล้วก็ปิดบัญชีในสมุดรายวันทั่วไปนะคะ หลังจากนั้นก็จัดทำงบการเงินค่ะ นี่ก็คือในกรณีที่กิจการนั้นต้องการเปลี่ยนจากการบันทึกบัญชีตามหลัก ตามระบบบัญชีเดี่ยวไปเป็นระบบบัญชีคู่นะคะ ซึ่งสามารถแสดงวงจรบัญชีได้ดังนี้นะคะ ก็คือบันทึกรายการในสมุดรายการขั้นต้น ผ่านรายการไปยังบัญชีแยกประเภททั่วไป หายอดคงเหลือ และเอายอดคงเหลือตอนนั้นมาทำงบทดลองนะคะ ปรับปรุงรายการค้าให้ถูกต้อง แล้วก็ทำงบทดลองหลังรายการปรับปรุงหรือทำกระดาษทำการ แล้วก็ทำการปิดบัญชี แล้วก็ทำงบการเงิน ซึ่งงบการเงินนั้นก็จะเป็นงบแสดงฐานะทางการเงิน หรืองบกำไรขาดทุนนะคะ นี่ก็คือ หลักการบันทึกบัญชีระบบบัญชีเดี่ยว ในเนื้อหาหน่วยการเรียนที่ 1 นะคะ หลังจากที่นักศึกษา ได้เรียนไปแล้วนะคะ ครูก็จะให้นักศึกษาทำการบ้านทบทวน โดยให้นักศึกษาทำใบงานหน่วยที่ 1 นะคะ ซึ่งอยู่หน้าที่ 11 นะคะ ข้อ 1-1 ถึงข้อ 1-5 ให้ทำแล้วนักศึกษาก็ส่งแบบฝึกหัดนะคะ ตามข้อมูลที่ทาง วิทยาลัยได้ลงไว้ว่าวิชาไหนให้ส่งที่ ห้องไหนนะคะ ให้ถูกต้องนะคะ ก็ขอให้นักศึกษาศึกษาบทเรียนเนื้อหาที่เราเรียนในวันนี้ ถ้านักศึกษา มีข้อสงสัยตรงไหนก็สามารถสอบถามครูได้ตามช่องทางต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่องทางทางโทรศัพท์ หรือทางไลน์ก็ครูก็ยินดีที่จะ อธิบายหรือตอบคำถามนักศึกษาที่สงสัยได้นะคะ ขอให้ทุกคนตั้งใจเรียนแล้วก็ตั้งใจทำแบบฝึกหัดแล้วก็ส่งนะคะ ตามระยะเวลาที่เรากำหนดไว้ก็คือ เราจะส่งแบบฝึกหัดทุกวันอาทิตย์นะคะ ที่เราเรียน ก่อนที่เราจะเรียนนะคะสำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้นะคะ ก็สวัสดีนักศึกษาทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ